สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม เราก็จะมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำสมุนไพร เป็นสมุนไพรต่างประเทศนะท่านผู้ชม ชื่อว่าเลมอนเจมหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามาริโกนะครับ สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่โจได้นำมาปลูกเพาะไว้ แต่ก็วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำและก็นะครับจะตัดไปปักชำท่านผู้ชมเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป ก็ทำแปลงไว้แล้วนะครับเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยนะครับ โจก็ทำไว้นะครับว่ามาริโกเนี่ยหรือนะครับ สมุนไพรต่างประเทศเนี่ย <coughs> ที่ชื่อว่า เลมอนเจมนะครับ เขาจะมีกลิ่นเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเราลองไปดูกันสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้เตรียมแล้วนะครับที่จะมาตัด นะครับที่จะมาตัดไปปักชำแล้วเพราะว่าแล้วก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โจก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวแต่วันนี้เป็นการแนะนำกันนะครับว่าสมุนไพรมาริโกหรือนะครับ เลมอนเจมเนี่ยนะครับมีอีกชื่อหนึ่งนะครับผมก็จะตัดไปปักชำดีกว่านะครับแล้วก็ให้เขาแตกเป็นพุ่ม และเป็นไม้ที่อยู่อายุได้หลายปีแล้วก็ สู้กับแดด สบายๆท่านผู้ชม มื้อเย็นนี้นะครับก็จะมีความพิเศษเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้ นะครับเป็นการแนะนำนะครับเป็นการแนะนำแล้วก็ได้การนำไปใช้นะท่านผู้ชม สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่โจได้นำเข้ามาแล้วก็มาปลูกนะครับเป็นการสาธิตด้วยนะครับเป็นการขยายพันธุ์ด้วยนะครับคือต้นยังต้นเล็กอยู่กลิ่นเขาเป็นยังไงเดี๋ยวโจก็จะมา ดมให้ดู ก่อนที่เราจะรู้สรรพคุณของเขา กลิ่นจริงๆแล้วนะครับกลิ่นแบบ คือกลิ่นแรงอ่ะ กลิ่นเหมือนดาวเรืองเลยนะครับกลิ่นเหมือนดาวเรืองเลยบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะใช่ต้นดาวเรืองหรือเปล่าคำว่ามาริโกนะครับ คือเขามีดอกเหมือนดอกดาวเรืองแต่เราจะเอาดอกใน เอาดอกของเขานะครับไปทำเป็นชา แต่สำหรับวันนี้ตัดนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปปักชำกันนะครับจริงๆแล้วก็เป็นไม้พุ่มที่ใหญ่พอสมควรนะครับสูงถึงเอวเลยนะครับแต่นี้โจได้เอามาปลูกไว้ เพื่อที่ จะทำเป็น สายพันธุ์ที่เราจะต้อง ทำการปักชำไว้เพื่อขยายพันธุ์นั่นแหละนะครับส่วนทางด้านสรรพคุณท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทราบกันเลยนะครับ เห็นแปลงโล่งๆนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็คัตเตอร์นะครับที่เราจะตัดวันนี้ แต่ว่าเราก็จะมาทราบกันเลยนะครับว่าหน้าตาใบเขาเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับมาริโกหรือนะครับเลมอนเจมนะครับเป็น เขาจะเอาดอกไปทำเป็นชานะท่านผู้ชมเอาไปแก้อะไรนะครับเรามาดูกันชัดๆนะครับว่า ต้นมาริโกเนี่ยหรือนะครับ ชา เลมอนเจมเนี่ย นะครับ ใบอะไรเหมือนดอกดาวเรืองหมดเลยท่านผู้ชมแต่วันนี้เป็นการแนะนำกัน นะครับยังไม่เป็นดอกเพราะว่าเดี๋ยวก็สอยนะครับจะไม่จะเหลือแต่ตอนะครับโจก็จะตัดไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเราก็คุยกันไปด้วยท่านผู้ชม สมุนไพรเลมอนเจมเนี่ยนะครับ เลมอนเจมหรือมาริโกเนี่ย เขาก็จะเอาดอกไปทำเป็นชาแก้อาการปวดหลังปวดเอวนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่าอาการปวดหลังปวดเอวเนี่ยมาจากสาเหตุอะไรนะครับ เราก็มาทราบกันเลยว่าอาการของ ปวดหลังปวดเอวเนี่ยมาจากการทำงานนะครับของกล้ามเนื้อหลังแผ่นหลัง จะอยู่ในช่วงใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมขอให้เป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ มัดใหญ่ของหลักอนาโตมีนะครับ และก็ท่านทราบหรือไม่ว่านะครับสมุนไพรตัวนี้ก็จะมาช่วยในการที่เราจะเอาดอกเขานะมาทำชงชาแต่นี้ยังไม่มีดอกนะครับเรามาพูดถึงสาเหตุการปวดหลังคือเป็นการทำงาน มากเกินไปของกล้ามเนื้อหลังนะครับแล้วก็เกิดการอักเสบ แล้วก็นะครับ กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นภาวะของแม้แต่พูดถึงหมอนรองกระดูกทับเส้นนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆคือการทำงานของกล้ามเนื้อแผ่นหลังเนี่ยกล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันมากเกินไปจนเกิดการอักเสบนะครับ อ่ะเราก็ได้มาเห็นนะครับยนโฉมใบเขาแล้วเป็นอย่างไรท่านผู้ชมกลิ่นก็เหมือนดาวเรืองเลยนะครับกลิ่นเหมือนดาวเรือง แต่เราก็มาดูต้นนี้นะครับที่จะโดนตัดแต่ถ้าเราไม่ตัดนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็อยากจะแตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการปักชำให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า มาริโกหรือเลมอนเจมเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาดอกไปทำเป็นชานะครับดอกเขาจะคล้ายๆดอกดาวเรืองนะท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่เห็นดอกนะครับยังไม่มีดอกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เป็นการแนะนำนะครับเซิร์ฟเกี่ยวกับสมุนไพรชา ชนิดนี้นะครับเพื่อที่เราจะนะครับมาแนะนำกันนะครับแนะนำกันให้รู้จักบ้างนะครับว่าหน้าตาอย่างไรทีแรกโจก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราต้องให้มันเป็น ป่าก่อนดีไหมให้มันหนากว่านี้แล้วค่อยถ่ายก็เลยกลายเป็นว่าเอาละนะครับ ไหนๆเราก็จะถ่ายให้เป็นความรู้แล้วนะครับองค์ความรู้เนี่ย มันตั้งแต่ต้นเป็นเบี้ยกล้าเนี่ยเราก็ยังถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกัน เราก็ จะได้สมุนไพรนะครับแก้อาการปวดหลังปวดเอวคือทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชมก็ใช้ดอกนี่แหละนะครับ แต่อันนี้นะครับผมก็ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแนะนำกัน เป็นการแนะนำเซิร์ฟๆนะครับ เกี่ยวกับเป็นไม้ใหม่นะครับไม้ที่นำเข้ามาเนี่ย เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดหลังปวดเอวนะครับ เกิดจากกล้ามเนื้อ ทำงานมากเกินไปและกล้ามเนื้อแผ่นหลังมากเกินไปแล้วก็ทำให้มีอาการอักเสบขึ้นมานะครับเราก็จะใช้สมุนไพรที่หลากหลายท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการแนะนำ กันนะครับ ว่าสมุนไพรแต่ละตัวนะครับ มันทำหน้าที่อย่างไรนะครับ มีรูปร่างลักษณะอย่างไร ถึงจะดอกยังไม่มีแต่เราก็เป็นการที่จะมาแนะนำกันนะท่านผู้ชมว่า วันนี้เขาจะโดนตัดซะแล้วนะครับ ผมคิดว่าหลายวันว่าเอ๊ะจะทำดีไหมจะตัดดีไหมนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมใบเขาเนี่ยจะเหมือนใบดาวเรืองเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างคือลำต้นแข็งมากท่านผู้ชม ก็จะตัดชำกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะท่านผู้ชมว่า หลังจากที่เราโดนตัดชำแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมครับเราก็จะมาดูการปักชำนะครับ ก็หลังจากที่เราตัดกิ่งอย่างนี้มาแล้วนะครับ เราก็มาเสียบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการปักชำมาริโกนะครับ หรือ สมุนไพรเลมอนเจมนะครับ เป็นสมุนไพรแก้การปวดหลังปวดเอวนะท่านผู้ชม อันนี้เราก็ตัดไว้แล้ว เราก็จะได้เตรียมกันไว้นะครับ นี่ตัดเตรียมกิ่งไว้แล้วท่านผู้ชมกลิ่นหอมมากนะครับ เอาเราก็จะมาดูการเสียบกันนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ปักลงไปเลย นะครับ ปักลงไปเลย แล้วก็บีบให้แน่นๆหน่อย นะครับ บีบแน่นๆหน่อย เดี๋ยวเราก็มาดูต้นอื่นๆนะครับ อันนี้เราก็อันเนี้ย ตัดเป็นปากฉลามหรือตรงๆก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็เสียบลงไปเลยนะท่านผู้ชม เสียบลงไปให้มันเลยข้อนิดนึง นั่นแหละครับ เราก็ บีบอย่างนี้ไว้นะครับ เราก็จะได้เป็นการ ตัดปักชำเป็นการขยายพันธุ์นะครับ ส่วนพันธุ์แม่นี้ก็หัวโล้นไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นการตัดปักชำเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ให้เป็นความรู้นะครับว่าสมุนไพรมาริโกนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่ต่างประเทศนะครับ ก็เราก็เป็นทางเลือกเป็นสมุนไพรใหม่นะครับ ที่โจเอามาปลูกนะครับ ผมก็จะเล่นสมุนไพรใหม่ๆบ้างนะครับ เพราะว่า ผมก็พยายามเอาของเทศมาประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรมาริโกเลมอนเจมอย่างที่ได้ปักชำเนี่ยครับผม เนี่ยเราก็จะปักชำกันไว้แบบเฉียงแบบตรงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็จะรดน้ำไว้สักคืนหนึ่งนะครับ ไอ้รดน้ำไว้ก่อน หลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าผมก็จะแบบทำแบบควบแน่นแล้วนะครับ ก็คือเพราะว่าหน้านี้หน้าเป็นหน้ามันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าฝนเนี่ยเราก็เสียบไว้เลยมันก็จะติดง่าย แต่ถ้าหน้าหนาวอากาศแห้งแล้งอย่างเงี้ย เราก็จะเสียบ เราก็จะทำถุงครอบไว้นะครับ เป็นการที่จะให้มัน ติดได้ง่ายขึ้นนะครับผม เนี่ยเราก็เสียบไว้อย่างเงี้ยครับ น่าจะได้ประมาณ20ถุงน่าจะได้อยู่นะ เอาละเนี่ยนะครับ เราก็จะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการตัดปักชำใบผมไม่ต้องตัดท่านผู้ชม ใบผมก็ไม่ได้ตัดอะไรนะครับ อันนี้ก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสียบลงไปเลย อันนี้ดินทรายแบบล้วนๆเลยนะ ไม่มีสารอาหารใด ๆ ที่มาปรุงแต่งหรอกนะครับ อันนี้เราก็เสียบไปเลย อันนี้โจก็เสียบต้นแบบต้นใหญ่ไปเลยนะครับ จะไม่ตัดชำแบบครึ่งนึงหรืออะไรเงี้ยเสียดายนะครับ ก็เสียบลงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้มองเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับในการเพาะชำต้นมาริโกนะครับ หรือนะครับเลมอนเจมนี่แหละนะครับ สมุนไพรแก้อาการปวดหลังปวดเอวด้วยการใช้ดอกในการที่มาต้มดื่มนะครับ ต้มดื่มหรือแบบทำเป็นชาชงดื่มก็ได้ท่านผู้ชมก็ถ้าทำเหมือนแก้ควยนั่นแหละนะครับ นี่แหละโจก็จะได้ชำอย่างนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็พูดกันไปด้วยเพราะว่าใกล้จบแล้วใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดมาชำอย่างนี้แหละนะครับ ผม ตัดมาชำอย่างนี้ เราก็ได้หลายต้นขึ้นนะครับ เนี่ยก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ ให้เลยข้อนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ20 กิ่งนะเนี่ยเนาะนะครับ ถ้าเราไปซื้อเขามันก็หลายพันบาทก็เป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นการประหยัดก็คือการที่ตัดอย่างนี้แหละท่านผู้ชม เราจะไม่ซื้อมีการซื้อเพิ่มนะครับถ้าเราซื้อมาปลูกเราก็จะไม่ทำนะครับ เอาละท่านผู้ชมเราก็ได้มุมมองเห็นต่างๆนะครับ ว่าสมุนไพรมาริโกหรือเลมอนเจมเนี่ยเป็นการปักชำเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะกิ่ง3กิ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปตัดมาเพิ่มนะครับ แล้วส่วนต้นแม่ที่เราตัดไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตกกิ่งใหม่ เราก็จะถ่ายท่านผู้ชมมาได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับผม จากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะครับ ต้นมะลิโกนะครับ หรือเลมอนเจมชะงัดนักแลครับ ท่านผู้ชมครับ เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในการตัดปักชำและเป็นการแนะนำสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศนะครับ เราก็จะมาแนะนำกันนะครับว่ามีชื่อแบบแปลกๆมาอย่างมาริโกนะครับ หรือเลมอนเจมเป็นสมุนไพรที่นะครับแก้อาการปวดหลังปวดเอวนะครับ ได้อย่างดี อาการปวดหลังปวดเอวก็เกิดจากสาเหตุที่กล้ามเนื้อหลังทำงานมากจนเกินไปจนทำให้เกิดการอักเสบนะครับ จนถึงขนาดภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ กระดูกเสื่อมต่างๆ มากมายท่านผู้ชม แล้วก็มันก็มีสาเหตุมากมายนะ ในการที่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะครับ ส่วนเลมอนเจมนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรทางเลือกที่ได้มาแนะนำกันนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับเย็นนี้นะครับ เอาละนะครับ เราก็ มาจากกันด้วยสมุนไพร ของต่างประเทศที่เรามาแนะนำกันคือมาริโกหรือเลมอนเจมนะครับ ซึ่งมีกลิ่นเฉพาะตัว ดาวเรืองเลยแหละท่านผู้ชมกลิ่นดาวเรือง แต่ว่ามันฉุนแปลกๆหอมนะครับหอม แต่ใบนี้เขาก็ยังไม่ได้เอาไปทำชาอะไรนะ แต่ว่าส่วนมากเขาก็อาจจะเอาดอกไปทำชา นะครับ ก็จะเอาดอกไปทำชา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มีดอกเมื่อไหร่นะครับปลูกเป็นแถวเป็นแปลงเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็แปลงที่โจได้เตรียมไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ถ้ามันสวยงามนะครับ คิดว่าปีหน้านี้ก็คงจะ อาจจะไม่ถึงปีหน้าท่านผู้ชม เราก็ดูแลกันรักษากันต่อไปนะครับ การดูแลต้นไม้ก็เหมือนดูแลชีวิตนะครับ การที่จะทำให้ชีวิตเรายืนยาวที่สุดก็คือ ตัวเราเองนะครับ ตัวเราเองต้องเป็นคนเลือก ไม่ใช่ว่า มีคนอื่นมาเลือกให้นะครับ การมีวินัยก็หมายถึงชีวิต โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าสมุนไพรที่เรามาแนะนำกันเนี่ย บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เทศ เพราะฉะนั้นโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรก็จะมาบอกมากล่าวกันนะครับ เดี๋ยวโจก็จะตัด พวกนี้นะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ จากโจ ฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย